สวัสดีค่ะ ตัวนี้อัปเดตคิวงานนะคะ ตัวนี้เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะคะ ขนาดบรรทุกแมคโครตัว 3 ตันนะคะ 3 ตัน 3 ตันครึ่งนะ สเปคหน้ากว้างอยู่เมตร90 ความยาวนะคะอยู่ที่3เมตร50นะคะ เฉพาะพื้นตรงพื้นที่ใช้งานตรงนี้นะคะ เฉพาะพื้นตรงพื้นที่ใช้งานตรงนี้นะ มีบันไดขึ้นลงนะคะ ชุดไฟมีให้ครบนะ คันนี้เตรียมจะส่งให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ เตรียมจะส่งให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ แล้วก็คันนู้นนะจะส่งให้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่นะ ตัวนี้2คัน4ล้อนะคะ ดุมล้อรถกระบะแบบนี้เลยนะ2คัน4ล้อดุมล้อรถกระบะนะคะ เหมือนกันเลย2คันนี้ แต่ว่าตัวนู้นจะยาวกว่านะคะ ตัวนู้นจะยาวกว่าความยาวอยู่ที่5เมตร แล้วก็คันนี้ความยาวอยู่ที่3เมตร50นะคะ เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะคะภาคใต้นะ เตรียมตัวพร้อมเดินทางแล้วนะคะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ใครกำลังมองหาเทรลเลอร์ลากจูงนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ งานขึ้นใหม่หมดทุกคันนะคะ เตรียมสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ โอเค